นะคะเพราะในสังคมนี้ทุกคนก็เรียนก็มีความรู้แต่ก็ยังทำตัวกัน เหมือนเดิม
ไม่ใช่ การศึกษานี่สำคัญมาก คนเราถ้าไม่มีไม่มีการศึกษานะสร้างชาติไม่ได้ มันขึ้นอยู่ว่า ต่อหน้ากับลับหลังตรงกันไหม ใช่ไหมครับ ต่อหน้าลับหลังอาจารย์สอนอย่างหนึ่งไปทำอย่างหนึ่ง อ้าว ใช่ไหม แล้ว เรียนมาอย่างหนึ่ง เก็บแต่ความรู้ใส่สมอง การกระทำไม่ทำเลย ไม่เอาความนั้นความรู้นั้นออกมาทำ ใช่ไหม เอาไปนู่นเบี่ยงเบนไปทำชั่ว กอบโกยเนี่ย ทั้งทั้งที่ว่าไอ้สิ่งที่ต้องไปทำให้คนนะอย่าเอากับคน ให้คนทำให้คนทำให้คนไม่ใช่ทำทำแล้วเอาจากคน การศึกษาสำคัญมากถ้าไม่มีการศึกษานะ สร้างชาติไม่ได้จบ เหมือนหมา ถามจริงหมาสร้างชาติได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ต้องเป็นคน บางทีเขาถามผมเหมือนกันนะ เขาถามคนทุกคนก็ถามเขา เขาเอารูปนั้นให้ผมเลือกรูปในหลวงใช่ไหม ผมผมเลือกรูปหนึ่ง รูปที่ พระองค์ พายเรือแข่งอ่ะ เขาถามว่าทำไมถึงชอบรูปนี้ ผมทึ่งรูปนี้เพราะว่า พระเจ้าอยู่หัวบอกว่า กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ แต่เราไปคิดอีกแบบหนึ่ง เฮ้ยพี่ ผมคิดคิดไม่เหมือนไม่เหมือนพระเจ้าอยู่หัวนะผมคิดว่านึกว่าศาสนานี่สร้างคน เออเนี่ย เขาก็มาคิดทบทวน เออจริงเว้ย คนเราจะแข็งแรง อยู่กับกีฬาเนี่ยเพราะเพราะกีฬามัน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 ลดกิเลสคนได้ เออจริงเหมือนพระองค์พูด กีฬา กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติเออ ที่แรกเรานึกนึกว่าเป็นศาสนา ศาสนาสร้างคน เออ ถามไหมถามมาเลยถาม